ถ้าไม่มีน้ำไม่มีเสียงน้ำไหลนี่คิดว่าอยู่บนภูแล้วเนี่ย มาตรงนี้ไปต่อไม่ได้เลย หาทางลงไม่ได้เลยตรงนี้ ต้องย้อนไปอีกแล้ว โอ้ตรงนี้จะเป็นหน้าผาเนาะ ไม่เคยไปหรอกตรงนั้น น้ำมันเซาะทรายลงมาแล้วก็เป็นถ้ำเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้เนาะ มันก็เขาวงกตนะ แต่ละที่มันก็จะเป็นร่อง น้ำเนาะ โน่นนะเนาะ ก็เป็นแอ่งอยู่อย่างนี้แหละ มาตรงนี้แล้วน่าจะไปต่อไม่ได้เนาะ เราต้องย้อน ข้ามมาฝั่งนี้ แต่ก็ยังไปไม่ถึงฝั่งโน้น ตรงนี้ก็จะเป็น ร่องน้ำใหญ่เลยตรงนี้ ร่องน้ำใหญ่เลย นี่ก็แบบ ย่อยๆ พาท่านผู้ชมมาดู หาดทรายสูง เนาะ ตรงนี้ มันเป็นหน้าผาเลยเนาะ แปลกมากเลยโขดหินแถวนี้ เนาะ แต่ละที่ เป็นโขดหินที่เดียวนะเป็น เส้นทางน้ำ หลายเส้นทางเลยเนาะ ไม่รู้ว่ากี่เส้นทางแต่โน่นมาเลยเนาะเป็นร่องเป็นร่องมา ตรงนี้จะไปต่อได้ไหมเนาะ ฝั่งทางนี้ ถ้าไม่มีน้ำไม่มีเสียงน้ำไหลนี่คิดว่าอยู่บนภูแล้วเนี่ย มาตรงนี้ไปต่อไม่ได้เลย หาทางลงไม่ได้เลยตรงนี้ ต้องย้อนไปอีกแล้ว ใกล้จะสุด ถึงลำโขงฝั่งนี้แล้วเนาะเนี่ย ใกล้จะถึงแล้ว เราเดินมา พาท่านผู้ชม ชม ดาวอังคารมั้ง เพราะดูหินเนี่ยมันเหมือนไม่ได้อยู่ในโลกเลยเนาะ หินไปทุกที่แล้วมันเป็นแบบนี้เลย อันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ คล้ายๆเอาอะไรเจาะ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  นี่แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วเนาะ เราอยู่ฝั่งโน้นเนาะต้องย้อนไปโน้นแหละ ถึงจะมา ช่วงนี้ได้เนาะ ตรงนี้สูง ดูว่าเวลาน้ำมันขึ้นเนี่ย มันจะท่วมไหมเนาะ เนี่ย ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ร่องน้ำอีกแล้วเนาะ เยอะมากเลยร่องน้ำ ดูดิ ยังก็เป็นเหวเลย เหมือนเหวเลยเนาะ ช่วงเวลาน้ำ เยอะๆเนาะอะไรตกลงมาถึงตรงนี้ ไม่น่าจะรอดหรอกเนาะ เหวลึกเลย ก็จะถึงลำโขงแล้วตรงเนี้ย ที่น้ำไหลเนาะไม่ใช่ลำโขงเลยตรงที่เราเดินนี่ก็ลำโขงอยู่แล้ว เดินอยู่บนภูเลยนะ แต่ที่จริงแล้วมันเป็น ลำโขง ถึงตรงนี้แล้ว สุดฝั่งนี้แล้ว จะลงไปตรงนั้นเนาะ ขึ้นไปตรงนั้นนะ เป็นผายื่นออกมาเนาะแล้วขึ้นตรงโน้น ก็จะมาฝั่งทางนี้พอดีเนาะ แต่ตรงนี้ยังลงไม่ได้เนาะหาที่ลงอยู่ สงสัยจะได้ย้อนไปลงตรงไหนอีกแล้วเนี่ย ไม่ได้เนาะ ไปไม่ได้นะ มาตรงนี้ก็ สูงลิบเลย ถ้าลงตรงนี้ได้มันก็ได้นะแต่ว่าลงไม่ได้เลยมันสูง ตรงโน้น จะไปตรงผานั้นเนาะ ตรงนั้นก็มีคนขึ้นไปเล่นนะ ก็ต้องขึ้นฝั่งโน้นนะดูแล้วนะ เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำ ยังกันในหุบเขาเลย แต่ละที่เนาะมาตรงนี้ก็ข้ามฝั่งโน้นไปไม่ได้แล้ว ที่ข้ามลำบาก เราจะไปดูว่าจะไปได้ไหมฝั่งโน้นเนาะ นี่ก็จะเป็น นี่แหละ แต่ว่าหน้าผามันนี่ก็ใช่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะไปได้ จะไปไม่ได้อยู่ฝั่งโน้น เพราะแต่ละที่ มันก็จะเป็นร่องน้ำขวางอยู่ ต้องย้อนกลับไปที่เดิม แล้วค่อยข้ามไปโน่น เนาะ ตรงที่เราอยู่ข้างบนเมื่อกี้นี้เนาะ ก็จะมานี่ ไปไม่ได้เนาะ ก่อนจะขึ้นไปก็มีถ้ำอยู่ตรงนี้เนาะ ไม่มีอะไรเนาะ เป็นหินยื่นออกมา เพราะน้ำมันเซาะนะเนาะ จะขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นได้ไหมเนาะ น้ำมันเซาะทรายออกมาแล้วก็เป็นถ้ำเนาะ ขึ้นมาข้างบนแล้วเนาะ ไปต่อได้หรือเปล่าเนาะ น่าจะได้เนาะตรงนี้ ก็ สุด ฝั่งทางนี้แล้วเนาะ ไม่มีร่องน้ำอีกแล้วฝั่งทางนี้ มีก็ ไม่ลึกไม่เป็นหน้าผา นี่ครับ จะข้ามไปโน่น เมื่อกี้เราอยู่ตรงโน้นเนาะ ข้ามไปโน่น หาทางข้ามไปตรงนี้ได้ไหมเนี่ย นี่ก็จะเป็นร่องเนาะ คลิปก่อนๆเนาะ รู้สึกว่าจะเคย พาท่านผู้ชมลงไป เดินตามร่องน้ำเลยเนาะ ถ้าร่องนี้มันไม่สะใจเนาะก็ ลองกลับย้อนไปดูเนาะคลิปเก่า คลิปแรกๆที่มาหาดทรายสูงเนาะ คลิปแรก12คลิป2นี่แหละเนาะ จะมีอยู่ พาท่านผู้ชมลงไปเดิน ตามร่องน้ำนั่นแหละ มาถึงนี่แล้ว นี่ ดูมุมสวยๆเนาะตรงนี้ ดวงอาทิตย์ก็มืดอีก ขอสว่างๆหน่อยก็ไม่ได้ ดู ไม่มีแสงก็น่าจะพอดูได้เนาะ นี่ มาถึงตรงนี้แล้วเนาะ โน่นเลย ตรงนั้นมันก็จะเป็น หาดอยู่เนาะหาดหินเหมือนกัน แต่ว่ามันลงไปทางโน้นไม่รู้ว่ามันไปทางไหนเนาะลงไปโน้นได้ โอ้ตรงนี้จะเป็นหน้าผาเนาะ ไม่เคยไปเนาะตรงโน้น น่าจะเดินไปโน่นแล้วเนาะ หน้าผา เดี๋ยวรอดูเนาะว่าจะไปได้ไหม ไปดูก่อน ก็อีกอย่างหนึ่งก็ ดูแบตเตอรี่ก่อนเนาะมันจะหมดตรงนี้หรือเปล่าเนาะ ถ้าคลิปไม่ได้ปิดคลิปก็แสดงว่าแบตเตอรี่หมดเนาะ ตรงนี้ ก็จะหน้าผายื่นไปเนาะ แสงมาหน่อยเนาะโอ้ตรงโน้น คล้ายๆอะไรนะ คล้ายๆเป็นอะไร ยื่นออกไปอะเนาะ ตรงนั้น รู้สึกว่าจะเคยไปแล้วเนาะตรงนั้นมาครั้งแรกๆนั่นแหละ ไปนั่งดูแก่งตรงนั้นแหละ เคยลงไปถึงโน่นนะ แต่ช่วงนี้มันยังลงไปไม่ถึงเนาะ ช่วงนั้นเดินลงไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำวนเลยเนาะตรงนี้ น้ำวนก็ ชาวบ้านก็เอามองมาใส่ตรงนี้แหละ มาใกล้เข้ามาอีกหน่อยเนาะตรงนี้ก็ จะมีมุมสวยๆอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงโน้นก็จะเป็นแก่งน้ำเชี่ยวเนาะตรงโน้น ไหลเชี่ยวอยู่ อันนี้ก็มายืนดูวิวสวยๆเนาะ เนี่ยครับ ท่านผู้ชมมาถึงนี่เนาะว่าจะข้ามไปโน่นเนาะ หาทางไปไม่เจอเนาะ เลยมาถึงตรงนี้เนาะ เรามาจากตรงนี้เนาะฝั่งทางนี้ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปโน่นเนาะ ไปโน่น ไปได้ไหมเนาะเดี๋ยวจะลองดู อันนี้ก็ยังกับเรือเลยเนาะ ลำเรือสวง มันหักออกเนาะตรงนี้มันหักอยู่ข้างล่าง แผ่นเลยเนาะ แผ่นใหญ่ด้วย ครับสำหรับคลิป หาดทรายสูง ก็ได้พาท่านผู้ชมเดินดูหินดูร่อง น้ำในโขงเนาะก็เป็นร่องเป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นคล้ายๆเหวอะเนาะเดินไปจนถึงโน่นแหละ ทางที่ไปไม่ได้พูดง่ายๆ ว่าจะพาท่านผู้ชมไปดู ต้นว่าน้ำเนาะว่าคู่ แต่เพิ่นไปไม่ได้เนาะมีร่องน้ำมันติดอยู่เนาะเลยข้ามไปไม่ได้ก็เลยจะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านไหนจะมาเที่ยวก็มาได้ครับตอนนี้ มาเที่ยวได้แล้วเนาะ หาดทรายก็มี ให้เห็นเหมือนเดิมแล้วเนาะ ตรงนั้นหาดทรายเนาะ มาเที่ยวได้แล้ว ช่วงปีใหม่นี้มาได้เนาะตอนนี้เขาก็ทางร้านค้านี่เขาก็เตรียมแล้วเนาะเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้ว